รุ่น 4 พิมพ์กรรมการนะครับ หลังพอสำเภานะครับ มาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ องค์นี้เป็นสุดของรุ่น 4 แล้วนะครับ แท้เป็นยังไงนะครับ เพราะว่าคนส่งให้ผมดูเก๊เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ นี่นะครับจัดสร้างน้อยนะครับ เขาจะมีพิมพ์ธรรมดาที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้กับสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ทั้งหมด 800,000 องค์นะครับ แต่ส่วนที่พิมพ์คะแนนที่เป็นหลังพอสำเภานะครับจัดสร้างน้อยนะครับ คาดว่า 6,000 องค์นะครับส่วน มวลสารนะครับ ก็จะใช้มวลสารตั้งแต่รุ่น 1 ถึงรุ่น 3 มาในการจัดสร้างนะครับ พร้อมกับพิมพ์คะแนนเนี่ยจะมีเกศาของหลวงพ่ออยู่ด้วยนะครับ ทุกองค์เลยนะครับบางองค์เนี่ยจะเห็นจากด้านหน้าเต็มๆเลยนะครับ หรือว่าบางองค์เนี่ยอาจจะอยู่ในเนื้อขององค์พระนะครับ แต่ว่าทุกองค์เนี่ยจะมีเกศาหมดเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ารายละเอียดการดูเก๊แท้เนี่ยเราดูกันยังไงนะครับ นี่นะครับ เราไปดูภาพรวมกันก่อนนะครับ พิมพ์นะครับจะเป็นพิมพ์หน้านางนะครับ หูขีดนะครับ นิ้วมือเนี่ยครับปลายนิ้วจะมีรอยตัดนะครับ รอยตัดที่ปลายนิ้วมือนะครับ แล้วดูนิ้วมือนะครับ เรียงตัวสวยเลยนะครับ นิ้วโป้งงุ้มนะครับ นิ้วชี้งุ้มหานิ้วโป้งนะครับ เห็นเป็นสันนิ้วเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วน มือซ้ายนะครับ มือซ้ายนะครับ ปลายมือซ้ายเนี่ยจะเรียวยาวนะครับ แขนซ้ายจะล่ำครับเพื่อนๆดูได้เลยนะครับขาซ้ายครับนี่นะครับ จะมีรอยจิกอยู่นะครับ องค์นี้สวยมากเลยนะครับ เห็นยันนิ้วเท้าด้านฝั่งนี้ด้วยนะครับ ส่วนตรงซุ้มนะครับซุ้มเนี่ยจะชนขอบพอดีเลยนะครับ เป็นซุ้ม3ชั้นนะครับ ลงมานะครับ ม่านเนี่ยนะครับ จะมีทั้งหมด11เส้นนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
พาดยาวมาเลยนะครับ ไม่มีงอนะครับ เรามาดูยันด้านหลังนะครับ เป็นยันพระธรรมขันธ์นะครับ ถ้าเราดูพื้นที่ดีๆนะครับ พื้นที่ด้านขวาเนี่ยจะเหลือน้อยกว่าด้านซ้ายนะครับ ยาสำเภานะครับ อันนี้จุด สังเกตเลยนะครับ เพราะว่าที่ส่งมาพอสำเภาตัวจะหนามากเลยนะครับ ต้องฟอนต์นี้เท่านั้นนะครับ หัวกลมนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะแหลมนะครับ ส่วนปลายนะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะครับ ปลายเนี่ยเป็นร่องลึกแล้วปลายแหลมนะครับ นี้นะครับเป็นพิมพ์คะแนนนะครับ วงนี้คือสภาพแชมป์เลยนะครับ จุดจ่ายตังเลยนะครับ แล้วตัวยันนะครับ เพื่อนดูตัวยันนะครับ ยันเนี่ย เขาจะเป็นแท่งเลยนะครับ ยันเนี่ยจะต้องคมเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับ ปลายหัวยันเนี่ยจะมีจุดไข่ปลาเล็กๆอยู่ด้วยนะครับนี่นะครับ ตามที่เข็มที่ชี้อยู่เลยนะครับ ปลายหัว ส่วนรอยตัดนะครับ เพื่อนๆดูรอยตัดนะครับ จะเห็นเป็นซี่ๆเล็กๆอยู่นะครับ ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าส่องไปเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นเป็นซี่ๆอยู่นะครับ ทุกด้านเลยนะครับ เป็นรอยตัดนะครับ มีรอยตัดที่เป็นซี่อยู่นะครับ จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับรุ่น4นะครับ พิมพ์กรรมการนะครับ